โอ้สั่งนี่สั่งโอ้ย เล็กเลย โอ้ยสั่งใหญ่ ส้นหัวแตกเลยเล็ก เดี๋ยวหาหลอดสั่งนักล้างนี้
เขาบอกเธอ
ยังบ่เห็นอยู่ว่าเห็นบ่ได้เห็นลาบ่อยู่
เออน้ำกันนั่นแหละ เอาฮะ หมอมาอยู่นี่แหละครับรถไฟชุด
ลืมหลอดตอนนั้น โอ้ย หลอดสองโต้เลย เอาสั่งตอนนั้นสิลมแล้ว สั่งสิลมแล้ว สั่งย่างบ่เที่ยงนะ
คิดยังเนี่ยนะเด้
<laughs> สั่งก็มาเช้านะ หลอดสั่งนี่ สั่งเมื่อเช้าโอ้ย เอาหาหลอดสั่งเอามา โอ้ยหลอดได้บ่
พี่ใช้มันลูก
ไอ้หลอดสั่งนี่ อ๋อ สั่งจะเหยียบเลย ไปหลอดมา หลอดไปหลอดมา
จะได้ห้าวปีนี้เสี่ยว
ปีกายนี่ไล่เลยปีกาย
ปีกายนิ้วกับทีมผู้ใด
เกือบครบทีมแล้วมาแห่นำกันปีเดียว
เป็นยังไงเชียว
เป็น
เขาเมียมันหรือจะได้
เออ มันก็ เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเลยเว้ย คนมีของมีขัวเขาก็ เนาะ